หากวันนี้คุณต้องการที่อยากจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องการนั้น แต่ถ้าคุณยังสงสัยอยู่ว่าสิ่งนั้นมันใช่สิ่งที่ฉันต้องการไหม ให้คุณพิจารณาแบบนี้ค่ะ ความคิดหรือไอเดียใดๆก็ตามที่มันออกมา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข สิ่งนั้นแหละค่ะ มันใช่สำหรับคุณ แต่ไอเดียใดหรือความคิดใดที่มันเกิดออกมาที่อยู่ภายใต้ความรู้สึกกลัว สิ่งนั้นมันไม่ใช่ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ล้วนเกิดขึ้นเริ่มต้นจากความสุข สิ่งไหนที่คุณคิดไอเดียใดที่คุณคิดออกมาแล้วทำให้คุณรู้สึก fulfill มีความสุข คุณอยากจะทำสิ่งนั้น สิ่งนั้นแหละค่ะ มันใช่สำหรับคุณ แต่ถ้าสิ่งไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขอยู่ภายใต้ความกดดัน นั่นมันเกิดจากความรู้สึกกลัว ซึ่งมันมีแรงต้าน ซึ่งคุณไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นต่อไปจนถึงเป้าหมายตามที่คุณต้องการได้ แต่ถ้าสิ่งไหนที่คุณคิดและไอเดียที่มันผุดออกมา คุณอยากจะทำ คุณทำและมีความสุข คุณจดจ่อกับมัน ทำแล้วคุณอิ่ม เติมเต็ม อิ่มฟูในจิตใจของคุณ นั่นแหละค่ะ คุณทำอย่างมีความสุข โดยไม่มีแรงต้าน สิ่งนั้นมันจะนำพาความสำเร็จให้คุณอยู่เสมอทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นจากพื้นฐานเดียวนั่นก็คือความสุข วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ให้คุณเริ่มต้นที่ความรู้สึกที่มีความสุข เติมเต็มอิ่มฟูในสิ่งนั้น คุณจะสำเร็จตามที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอน วันนี้ให้คุณพิจารณาง่ายๆแบบนี้ค่ะว่าถ้าคุณคิดและไอเดียที่มันผุดขึ้นมานั้น มันทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มอิ่มฟู มีความสุขอยู่ทุกขณะที่คุณต้องการอยากจะทำมัน สิ่งนั้นแหละค่ะ มันใช่สำหรับคุณ วันนี้ให้คุณพิจารณาดูว่าไอเดียไหนความคิดไหนที่มันใช่สำหรับคุณแค่นั้น เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงามโค้ชนุชสวัสดีค่ะ